อุป่าค่ะพี่น้อง
กูกับพาได้สองสามนอกระทัดทาปากมือ
กำลังปรุง ปรุงเครื่องใส่หอมใส่ส้ม
ไม่อะไร
ตะไคร้ลงไป กินข้าวเว้น
ผงปรุงผงชูรสน้ำปลาแดกนี่แหละพี่น้องแป๊บเดียวได้กินครับ
อ่า ใส่ไผ่ตูดีให้ใส่ผักขะแยง
อ่ะ ใส่อันผักอีตู่ซื่อๆครับบ่มีดี
<laughs> ย่า
ดีใส่ดีเข้าไปมันขม
ย่านง่ายเหงือบบ่อาย <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มากินข้าวตุ่มโฮมกันเด้อค่ะพี่น้องอุป้าอุปลาหน่อยปลาเล็กปลาน้อย แล้วก็
คนมะเขือ
นำเสนอ นี่ หุงข้าวเหนียว นี่นี่ หุงข้าวเหนียว
ได้เถียงนะก็
นั่งก่อนเจ๊เตียนเข้ามา
มามา
เฮ้ยกินได้ยายกิน
นะ
มาสุขุสุคน
มามา
มากินข้าวแฮม
ไม่เขาเขา
นี่เออนั่นแต่ละตีทับพี่ยายหรอ
ไว้ไว้เขามันจะงามงามกว่ามือนั่นเว้ย
กรอบป่ะเจ๊เรา
ข้าวแฮมเด้อพี่น้องเอ้ย หุงข้าวเหนียวสาวเจยหุงเองเด้นี่
อุ้ย พระธาตุนั่น
หุงข้าวเหนียวแฮม
มันใส่หยังเหรอครับ
เดี๋ยวใส่
หุงข้าวแฮมเบิ่งติล่ะพี่น้องงามงาม
อืมอุ้ยบอกมาเราขึ้นมาละเนาะให้ให้อาพูดพูดตัวน้อยลูกตัวน้อย
ใส่เลยใส่ อือ ผักกาดใส่ ไงนี่แหละ
นี่แหละใส่คางนี่แหละเราเออนั่นแหละกรอบอยู่ส่วนกรอบนะ
เออนี่ นี่ อืม
มาเด้อมาเลยพัดลมอยู่ไกลๆนะ
เอาหมอไปแช่เอาไปถ้าต้องพูดจะมีคนรับเศษ
นอกจากว่า
อุ้ยหลับสิ
สิกินแบบปิดพัดลมจังมันสิบ่
เอาเอา
แห้ง
ยังบ่บ่เหนียว
บนบนเหนียว
แม่น
นี่
นี่เรียกว่ามาละคำหนึ่ง
เอออุ้ย
ใส่ตาโถมาเด้อตาโดยกินข้าวเหนียวแฮม
บ่หู เอาเขามาเลย
เอาเสียงมามาปั่นเอาทีนี่
ขณะนี้ บ่ายสองยังหึ
เฮ้ย
จอดนี่นอนนอน
นั่น
ไอ้นี่กระทรวง
นี่ก็สอนอยู่
เอ้โอ
ไม่โอ้บ่อยู่
เดี๋ยวไปเกี่ยวงาน
เดี๋ยว
เดี๋ยวสักบอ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 กหัวพาไปกับไปอีกแล้ว
อ่ะ
น่ะ อุปลา คนบักเขีย
ฝากไว้นี่ป่ะ
เออข้าวเหนียวข้าวเหนียวหุง อุปลา
อุ้ยมันบ่อยากนี่ดีมันหวั่นเนาะ
ที่เขาที่ละหน้าที่เขาได้เขา คือเขาบอก
เอากับแหมบ่นั่นนี่ ยืนนี่เลยมันสองสองแล้วก็ลุก
อืมข้าวเดียวอีหลีดินี่
แต่คือเดียวว่ามันถึงกันลง
ไว้ เนี่ยเขาว่าภาษากินเขาสิบ่
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวน้ำกัน
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อพี่เขาเนี่ยย่ายเด้อ
ว่ามามาใกล้
ป้าสอนมาเอ้ยมาบุกินด้วยกัน
ๆแซ่บไปได้หมู
ท่านที่
นะ
กระจอด อืม
มานี่ปเล่นโทรศัพท์เลย
แซ่บแซ่บเนี่ย
แค่ก็กินเหล้าของ
อันไหนแซ่บ
อุป้า
มาจีนเชื้อทองมาได้ใส่
แซ่บป่ะ
แบบ
แซ่บดีๆนะ
อืม แบบแม่
มาท่านเห็นเลย
บ่เผ็ดไม่วิ
กินปลาหน่อยเข้าไปอย่างก่อนแค่เสียมแบบ
วิทย์มึงอย่าบ่เผ็ด
นะ
อืม
ผมก็บอกว่าผมเคยบ่เคยได้เฮือ
แอนอยู่
มือน่ะ มือนั่นตะลุยมาจดจดตำหงน้ำ
เบ๊นำที
ไปอาลาเลยทั้งไอทั้งแสบคอ
เด้อพี่น้องมาเด้อ บ่เผ็ดบ่เชื่อกินบ่ได้ไอ้จวกจวกจวก เออ
เบิ่งอีหยังอยู่น่ะเบิ่งเคนนะ
ได้มากก็คือตึงตังตึงตังแล้วที
ฮะ เบิ่งเคนคือเบิ่งหยัง
แป๊บเดียวจะกิน บ้านมันหน่อยเขาเรียกกระจุ
ลูก ลูกขึ้นแล้วไปกินข้าวมัน
นะ
ส่งของน้องรักคือบ่เห็น
กะบ่ายสองแล้ว
ไป
มา
เนาะ
ช่วยใครเอาออกไป
ฮะ คือบ่เห็นมันมามื้อนี้
เขาสู้ไหวไก่ไก่
มาสองมาเด้อ
ที่ส่งของน้องรักคือบ่เห็นมันมา
เอาขึ้นออกมาตู้
จากบ่เห็นสองมือล่ะ
กูก็นำหาอยู่
เห็นสองมื้อ
บ่เห็นสองมือล่ะ
อักบ่
เขาขี่รถหนีไปสายดอกลูกสาวเขามาอื่นหาโทรศัพท์ก็หาย
อืม
อืมอีจีนโอ้เลิกโรงเรียนแล้วแม่อยู่
สองนะ
อืม
เอาไว้บนไหนหนา
แม่เราแม่สองไปใส่
บ่
แม่มันบอกไป
เว้าเรื่องโทรศัพท์ในเฮือน
แม่เขาหนีเขาโทรศัพท์ไปนั่ลูกสาวเขามานั่หาโทรศัพท์
อืม
อีติ้งตองมาถามหาโทรศัพท์เขา
บ่แม่นว่าเอาไว้หาย
แบบพอดีบ่
อันใด
แม่สองหายโทรศัพท์ก็หาย
เอาเหนียว
พอดีอันมีทานมันสิ กรอบกว่านี้เลย
อืม
ก็ที่เลยขอถึงนี่เลย
พอดี
มันก็กอกันแหละสั่น
อืม
เอาอยู่บ่
แต่กรอบก็นี่ก็ใหม่
มาปั้นเอาอีกนะยังเหลือเอา
แซ่บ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 พี่น้องทุกคน โสดเด้อพี่น้อง
แซ่บอยู่นั่นติคือหอด
เจ็บแน่อยู่
คือหอดตาท่อคือหอดผู้
เจ็บอีหลี
ไปเอิ่นที่ละ
ติดต่อกันบ่ได้
ตัวบ่ได้โทรศัพท์บ่ได้มานำ
อืม
แล้วเจ้าผ้าอีหยังผ้าเงิน
กินดอก ปลากา
ข้ากระเป๋าอยู่ๆกระเป๋าได้
อื้อ อุ้ยเอามาก็เอามาอุ บอกไป
มันบ่กินหรอกนะ กินโทรศัพท์
มัดนละ ข้าวโพด
ตอนนี้
มาแล้ว
อืม
ก่อนก็มาก่อนนะ
กินข้าวเหนียว มื้อเที่ยง มันเป็นหยังดอก <laughs> บ่แม่นกินตอนนอนเนาะ
นี่เลยเพื่อน จำไหม
ก็ทำอย่างเจ้านะ
เราบ่อยากลุย
นะ
เออ
เนี่ย
นี่ก็เลย
คนหลายๆก็บ่มานั่งกินกัน
จ้ะ
แล้วเรากินข้าวแล้วนะ
แล้ว
มันได้เรากินเนาะ
นี่ก็กูเห็นเขาแหมกูก็เลยแก้กูก็ยัง
ไปเลือกคืนไปเรื่อย
ก็อิ่มแล้วไม่ต้องห่วงดอกไปเห็นเขาแหมว่ามัน
อยู่บ้านเฮานี่กินข้าวเหนียวคล้ายๆกินของเล่นเนาะ
อืม
ข้าวเหนียวหนึ่งแล้วโอ้ข้าวเหนียวหุงจังซี่
อืมอืมลงไปอ่าอืมอืมโถเอา
ก็อย่าลืมนั่นดิเล่ามาแต่เขาแหมกินเงินไปเล่ามาแต่เขา
อืม
เอาออกไปไหวเอาออกไปไหวเอา
เดี๋ยวนี้มันบ่มักเลย เนี่ยไปไปเอว
ออกไป
รักของเราสัก
เอาไป
ตอนอยู่เวรเนี่ยเขาย้ายสมบูรณ์
มันเขือ
เราไปหนีมาเขา
มันแซ่บอยู่เลย
อยู่เวรเนี่ยปู
ไปถอนแล้วบนไหนล่ะ
บดไปหาหน่อไม้
เขาเอิ้นอีหยังดอก
นั่นห่วยนั่น
เขาเอิ้นแก้วลิงบ่
นั่นป้าแม่ใครเขาสูบใส่เขา เฮ้ยยังเอามาให้ ยังไงก็ไม่เป็นแม่ใครใครก็ว่า
ป้าขยี้
ป้า อืม
ว่าสิตั้มกล้วยไหม
มาหน่อยว่ะ
ว่าสิตั้มกล้วยใส่บักเขือหื้อก็อยากแห้งอันนี้ก็อยากอันนี้ก็อยาก ก็เลยบ่ตั้ม
ใส่บักเขือ
ตั้มกล้วยแล้วก็สิกิน
ใส่บักเครื่องน้ำมาเกลือ บักเครื่องใส่บักเครื่อง
เครื่องตลอด
เนี่ยนี่ร้อน
นี่บอกเครื่องเรา
เครื่อง
ฮะ
นี่
เรามาปลูกเครื่องดู
ใส่บักเครื่องน้ำใส่บักน้ำ
ไม่ก็ดีกันเลยแม่มีเรื่อง
คือบ่เห็นมันด้วยเติบ
มันบอกกำลังเดินทางมา
ไม่ได้
ไปหาไปกินหาเขา
เปลี่ยนกันว่าอะไรมันมันสิกวาดใจปะนะ
มีแต่คนแถวบ่ดีแต่มีแต่คนกินแต่ข้าวเหนียว
แม่นครับแถวก็ดี
รู้มันกับเปลือยด้วย
อืมเนาะมันคอยคอยอมไปถึงมันว่า
ตัวไว้กัน
ด้วยจะดูเลย
มัน
บ่สิกินสิกินอุปะ
เออจ่าก็ว่ากินเมื่อไหร่
อุปาแซ่บแซ่บเลยยายเถียนมาชิมมึงนะ
เอออยู่เพื่อนนี่นะ อยู่เพื่อนนี่นะลุงทองไอ้เบิ้งสีซีมให้
มา
มาขอมา
อีมผู้แห้งให้เบิ้งอูป่าป่าไหน
จำให้เบิ่ง
จำรวมกับคนมะเขือน้ำแซ่บก็มา
มานั่ง
ป้า
มานั่งมานั่ง
กาป้าขาว
ว่าแต่คุณบอกเกลือยาเย็มคุณหอแต่
เอาเขียวยังออกเรียบร้อย
เอา ออกแล้วมันบ่ขมบ่หยัง
คนนี้กินบ่กินหัวเดี๋ยวประเด็น
อืม
นี่กลัวไม่ไหวเลย
อืม
แสบอยู่แสบอยู่
ว่าให้มันกินเย็นๆให้มันกินตอนร้อนๆจะท้อง ถ้าจะอาบน้ำนี่ก็จำเป็นละบัดนี้
อากาศมันแข็ง
อืม แม่น
ไม่ไหวแล้ว
มันต้องมีอย่างกลางกลางอืม
ได้จับหน่อย
อืมเป็นป่าป่ามันแข็งเป็นมันแสบอยู่
แซ่บ
แซ่บ
มันเป็นป่าหนึ่งมันสิ
ป้านี่หน่อยสิทอด
นี่แหละป้าแซ่บ
ทอดเอาป้านี่หน่อย
แซ่บบัว
แซ่บ
แต่เนี่ยว่ามันแสบอยู่ค่ะ
มันมาต่อมันจะลุก ตอนตัวมาน้ำบ่
มันสิลูกไปใส่ตีมันลงก็ได้
นั่งมาความปอนนวลลง
เออถึงลง
ผมรู้จักแล้วก็
มันดี
เพราะว่าคอยแวะแม่คอยเห็นแต่ไข่
ทอดเลยจะมีกับทอดเนาะ มันต้องแวะเนี่ยอันนี้
ทอดแล้วมันยำกรอบไปเลย
แล้วน่าจะบอกที่เขาเขาอยาก
อยากกินอู
ไอ้เหล้าเขากินกันดอกจังจำเจ๊จำเจ๊เลยนะ
ปลาก็กิน
ว่าที่เราอยากการเข้า
อ๋อก็มักน้ำก็กินน้ำด้วย
ก็เจอกินง่ายนะคะ
กินง่ายๆกินแบบเดียวๆตัวนี้ก็แสบก็
อาหารบานๆแสบดีพี่น้อง
กินได้อยู่นะเนี่ย
มันตกเอาหยอกเอากินเนาะ
รอออกอ่ะคอย
ตอนแรกผมว่าสิ ฝักหมกใส่บักเขือ
อืม
หมกตองนะ
นั่นแหละนั่นเลยกิน
มือแรงมือแล้ว
ไหนมกอู้ไปแล้ว
เออแต่ยังมาอูอูกับแซ่บด้วยกัน
เกลือไหม
อู้แล้วจะไปฝากนะ
เกลือไหม
บอกนะ
เอาว่ามือแรกเลย
ก็มือแรกยังสิได้กินนะหมกไปนะ
ป้าสมที่จน
นั่น
ตอนตอนเขาบอกให้กินเขา
บอกกินป้า
เขาให้กินดูกับป้าเพื่อเอาน้ำกับป้า
ป่า
ตาตา
เพราะว่าน้ำกระน้ำก่อนจะถึงตอนนั้น
สูบน้ำบอกว่า
สูบน้ำ
เหล้ากระพักไม่เป็นกินปลาไหลหมูจำจำ
อุ้ย ปลาใหญ่กินปลาหน่อย
เราไปกินบ้านแอร์ตีจะสิลูกสาวมันเขาแต่งเขาขึ้นแล้วไปกินเลยไปเอ้า
ปกติ
จ้ำ
ปกติของบ้าน
เขามันเขาเลี้ยวจำก็ตำสมหมูเฮาแล้วกินแล้วตอนแล้วตอนมันจำเจ็บจำเจ็บ
มันก็พ่อเขาเนี้ยยังตรงไหวอายุ
มันยาคือว่าบ่อายเนาะกินกับไข่บ้านเพิ่นนั่งกินเซ้ย
กินก็เอา
น่ะ
เราน้อยๆเขา
กินข้าวตมาเซ้อบ่อายบ่เพิ่นเนาะ อายหยังมัน
นั่นต้มหิว
ไก่กับอิ่มเนาะ
เอาไปละเกลือ แล้วก็เก็บเขาเลย
ฮะ บอกนะ
ใส่มือเพิ่นได้เฮาก็บ่ได้ใส่
เพราะเขาเหนียวจับเขาก็เด็กหกเขา เนาะ
เฮ้ยมันถือของแข็งเลย
มันก็ได้แข็ง
เขา
คือข้าวแห้ง
อืมแกะเอียดก่อน
นั่นถือพัดลม
เขาไม่กินของ
เขาเห็นไม่น้อยน่ะ กินจนบางไงกูคุยเดี๋ยว
หน้ามาส่งน่ะ
นั่งต้มทีนี้เจ้าเจ๊เอง
ให้มองแข็งๆแล้วก็มาเด้อ เห็นอีแตนมันกินไปแต่เสร็จอยู่
นางเนี่ยมันจะขึ้นน้ำ
ว่าเรื่องเรื่องแสบมันแสบอยู่ค่ะ
ไม่อยากกินอ่ะ
กูอยากกล้า
แต่ถ้าจะนั่งแม่จะมากิน
เปิดมันกินเปิดมันเปิดมันมัน
เอาพี่โบราณว่าจะรอเอาว่าเอาว่าเอา
มันมันดีนะ
พยายามตามว่ากินกินแก่
เอากับป้าหน่อยสิไม่แน่จะทอดทอดเจอสมบูรณ์เนาะ
โอ้ยเขางามเนาะ
ได้เขียนนางห้างโพด
บ่ห่าง
ซื้อซื้อใหม่
นั่งพับเปียกพัก
เคยไหมนะ
จ้า
เคยไหมเคยไหมได้กินหัวปลาคอ
ข้างนี้ข้างนี้ก็ตาทองเพื่อนเฮากะเฮาเพื่อนสองกับอีสอง ปีศาจ
อืมเราก็กินได้
นั่นแหละเพิ่น
นั่นเท่ากับบอก
เข้าพี่สาย
เขาบอกไง หนักไปแล้ว
เดี๋ยวเขาจะบอกให้บัวบัวเนาะ
เรียน
อืมมันมีผักแก้ว
ก็ให้งดน้ำมัน
เลยนะมึง
น้ำมันมันแพงน้ำมันผืดก็แพงก็เลยอู้เอ้า
ประหยัด
อืม
มันก็แพงเลย
หกสิบห้าหกสิบเจ็ดหกสิบแปดน้ำมันคือ
เดี๋ยวนี้นะ
เจ็ดสิบ
นะ
รอ
ก็ซื้อมาเจ็ดสิบ
เป็นบางร้าน
ชื่อ
เป็นบางร้านจะมีจิตหกสิบแปดร้านแล้วก็จีเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่
ยังก็คือ
เป็นบางดูเนาะ
ก็ตามตัว
จำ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 น้ำเมื่อก่อนนี่ได้
เขา
เหนียว
มีน้ำบอกจับน้ำอะไรนอนจืดนะ
เดี๋ยวนี้ว่ามันบ่ไข่นี่
จำน้ำที่ว่าเห็นเมื่อไหร่เต็ม
น้ำบักจับเมื่อวานอันน้ำ
น้ำบักจับ
น้ำบักจับเท่านี่นะ
หน่วยหน่วยมัน
โอ้น้ำบักจับน้ำบักจับ
เออ เออ
สมัยหมูเฮาไป
เออเหยียบน้ำบักจับเขาคือแตก
น้ำบักหัวลิง
น้ำบักจับมาแล้วเอ้ยเป็นตาหยาน
มันเป็น
มันเป็นมันเป็นสามงาม
เออหมูเฮาไปสอนไปสอนบัตรงานนี่
เออแบบนั้น
เออหมูเฮาไปสอนมีกู
อยู่ในน้ำคุยจะหลาย
อย่าไปหลาย
นี่ว่าอะไรจำนี่ว่า
ก็งมข้าวเดียว
เพราะนั่นกับเพิ่น
ฟังเขาเดี๋ยว
จูบอนเพิ่นเพิ่นเลยยางลงไปยำ
นี่ใจต้องมาใหม่แล้วกูก็มาเอา
ได้บ่น้ำใหม่
ได้น้อย
นี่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 เอาหน่อย
เอาหลาย
บ้านเขาว่า
ๆเออ
บ้านเขาว่า
บ้านคนเมื่อยหมู่
ฝนบ่ตกนอใหม่
แม่กับสับปะรดไปนอน
บ่ตกนอใหม่อ่อน
แน่กันนี้ไปนอนก่อน
นะยายเลย
อืมนอเจยบ้านเขาว่าฝนบ่ตกนี่นอใหม่แข็งเขาว่า
เขาก็เลยบอกหาที่เนาะฝนตก
เขาบอกหาเลยเลยบ้านเขาว่านอใหม่แข็งฝนตกมานอใหม่อ่อนเขาว่า
มันสิแม่นเขาว่า
แล้วเขาเคยอยู่ในอันเนาะ
เออก็อยู่
เขาเคยหา
อย่าเลยอย่าขี้หลายข้อสั่นเนาะสิไปบ่ได้ใต้แล้วแม่